เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นมุกดาหารแถวนี้แม่งเถื่อน ชาวบ้านสุดทน วัยรุ่นยกพวกตีกันพร้อมอาวุธครบมือ เสียงดังคล้ายปืน เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2564 มีผู้ใช้ Facebook ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่มีการแชร์เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นคลิปภาพที่เห็นกลุ่มวัยรุ่นประมาณ 20 คนพร้อมอาวุธครบมือ ยกพวกออกมาตีกันบนถนนเส้นระหว่างบ้านคำป่าหลาย โดยจุดที่เกิดเหตุเกิดขึ้นบริเวณใกล้กับโรงพยาบาล จนทำให้ชาวบ้านเกิดการตกใจกลัว โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของเมื่อคืนที่ผ่านมา วันที่ 22 กันยายน 2564 เพื่อนๆ สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ